มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเดชาแจ้งความอัจฉริยะ จากกรณีที่นายอัจฉริยะได้พูดชัดเจนว่าทนายตั้มอย่าโยงมั่ว ที่สำคัญตอนนี้ตนเองได้ของมาจากบุคคลบนเรือคนหนึ่ง โดยผ่านตัวแทนมาให้ ส่วนจะเป็นใครนั้นขออนุญาตไม่ตอบ แต่ยังยืนยันว่าข้อมูลที่ตนเองมีดียิ่งกว่าที่กำลังเปิดอยู่ มีคลิปวิดีโอต่างๆที่มีปากเสียงกันบนเรือ เห็นชัดเจนว่าใครเป็นคนก่อเหตุบ้าง ดังนั้นจึงขอให้เข้าใจด้วยว่าไม่เป็นอย่างที่ทนายตั้มกำลังกล่าวหาอยู่ จะมาพูดว่าตนเองเป็นเพื่อนรักทนายเดชา ขออย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ตนเองไม่เคยใช้วิธีสกปรกในการไปร่วมมือกับบังแจ็ค โดยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัจฉริยะนะคะ จะไปยื่นหนังสือที่กรรมการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาเวลา สิบนาฬิกา โดยจะพาหมอพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ไปด้วย เพื่อขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือกระทรวงยุติธรรมนำเรือลำเกิดเหตุไปตรวจคราบอีกครั้งหนึ่ง อัปเดตล่าสุดทนายเดชาลุยแจ้งความแล้วนะคะ โดยได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของตนเองในการเดินทางมาแจ้งความนายอัจฉริยะที่สน.โคครามหมิ่นประมาท นายอัจฉริยะบอกว่าไม่กลัวคดีหมิ่นประมาทรอรับหมายนะครับ ทนายเดชาแจ้งความแล้วค่ะ บอกอัจฉริยะให้รอหมายคดีหมิ่นประมาท ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ